มากินลวกจิ้มปลายี่สกกับผักสดๆรอบสวนกันครับวันนี้จัดปลายี่สกแบบตัวใหญ่ๆลวกจิ้มปลายี่สกกับใบโหระพาสดๆมาเพื่อนๆโอ้โหหนักมาก พอดี ได้ปลามาตัวใหญ่มากห้าโลฮะ ปลาตัวนี้ นี่ มา จัดเลย ตะเกียบ ไปผัก หอมๆ ใส่ ตกลงก็ใช้ตะเกียบข้างไหนข้างนี้หรือข้างนี้ <laughs> เราน่าจะผิดข้าง มาตอนนี้ปลาเราก็สุกแล้ว โอ้เดือดผุดๆโอ้ เปื่อยเปื่อยเปื่อยอู้เปื่อยเปื่อย สุกจนเปื่อย ต้องจุ่มไว้ก่อนเดี๋ยวปากพองนะ <laughs> อืมใครเคยกินบ้างครับปลายี่สกห้าโลอันนี้ปลาธรรมชาตินะ เพิ่งได้มาเมื่อวาน อืม อ่า อืม กระเทียมดองบีบ้า ลวกจิ้มปลายี่สกกับผักอีเลิศมาเพื่อนๆ โอ้ ใจเย็นๆใจเย็นๆอ่า หั่นชิ้นใหญ่ๆเลย นี่ตัวนี้มีไข่ด้วยนะครับเพื่อนๆดู มา จุ่มลงไป ผักอีเลิศใส่หน่อย สุกแล้ว สุกแล้วก็จัดมารับประทานโอ้ย ดูชิ้นใหญ่ๆเลย ต้องจุ่มก่อนเดี๋ยวปากพอง เนื้อหวานมากบอกเลย <laughs> ร้อน <laughs> ต้องขออภัยคนที่ รับชมคลิปตอนดึกๆด้วยนะฮะ อืม แซ่บมากอยากได้เครื่องดื่มเย็นๆ <laughs> อืม ลวกจิ้มปลายี่สกกับหมากพริก สดๆนี่ขาต้นเลยเพิ่มความจี๊ดจ๊าด <laughs> หั่นเลย ชิ้นใหญ่ๆ ชิ้นใหญ่ๆ ปลายี่สกทั้งหมดเป็นของเราไง อืม ปลาสุกแล้ว ปลาสุกแล้วคีบใส่เลย เอาผัก ผักออกมาด้วย อืม อืม อ่ากระเทียมดอง บีบ้า อืม นี่ดีกว่า สองเม็ดเลย อืม มา อืมฉุนขึ้นหูดังเลย
ขอลองชิมหน่อยโอ้ย
จัดไป อือหือ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวขอผักด้วย อืม เอาก่อนนะ
เอาเลย
อืม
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 เป็นไงเป็นไง
เครื่อง
<laughs>